สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องทีเด็ดสมหยองนะครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ มาวิเคราะห์ให้พี่ๆทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ 3 คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกนะครับ บาร์เซโลน่านะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับ คู่ 2 นะครับ อัลเมเรียนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ อาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ เรามาดูในคู่แรกกันเลยนะครับ ระหว่างอัลเมเรียนะครับ พบกับเอลเช่นะครับ คู่นี้นะครับเตะกันอยู่ที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูสถิติพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ อัลเมเรียนะครับ ชนะ 1 ครั้งครับ เสมอ 2 ครั้ง ส่วนเอลเช่นะครับ ชนะทั้ง 2 ครั้งนะครับ มาดูผลงานล่าสุดของอัลเมเรียนะครับ ชนะ 2 นะครับ เสมอ 1 ครับ แพ้ 3 ยิงได้ 10 ประตูครับ และเสีย 12 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนทางฝั่งของเอลเช่นะครับ ชนะ 1 นะครับ แพ้ 5 ยิงได้ 5 ประตูครับ และเสีย 11 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมกันนะครับ ผลงานในบ้านล่าสุดของเอเมเรียนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 5 ประตูครับ และเสีย 6 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอลเช่นะครับ ชนะ 1 ครับ แพ้ 4 ยิงได้ 2 ครับ และเสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด เรามาดูทัศนะในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับของผลงานโดยภาพรวมช่วงหลัง ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดนะครับ เป็นการชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 5 เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนเอเช่นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังครับ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเก็บ 3 แต้มมาได้นะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มในภาพรวม ก็ยังดูเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ เกมใน 10 ลีกหลัง เกมหลังสุด เป็นการชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 7 เกมด้วยกันนะครับ เกมนี้นะครับเอเช่นะครับ จะต้องบุกมาเจอกับทีมในกลุ่มท้ายตารางครับ ที่เป็นการตัดแต้มในการลุ้นหนีตกชั้น แม้ว่าฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลัง จะทำผลงานได้อย่างไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเทียบดูจากในเรื่องของฟอร์มนั้นมองว่าอัลเมเรียนะครับ ดูดีกว่านะครับ ในเรื่องของแรงจูงใจนั้นอัลเมเรียเองก็น่าจะดูมีความสูงกว่านะครับ ทางด้านทีมบ๊วยนะครับ โอกาสที่ในการรอดตกชั้นจะดูเป็นไปได้ยากนะครับทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอัลเมเรียนะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้าน เก็บเอา 3 แต้ม และลุ้น ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ในเกมนี้นะครับ มองว่าความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้นะครับ ควรเลือกอยู่ฝั่งอัลเมเรียมากกว่านะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเอาชนะได้นะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เรามาดูในคู่ที่ 2 กันนะครับ ระหว่างบาร์เซโลนานะครับ ทีมอันดับ1นะครับ เปิดบ้านรับมือกับ โอซาซูน่านะครับ ทีมอันดับ 9 นะครับ สถิติพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีม บาร์เซโลนานะครับชนะ 4 ครั้งครับ เสมอ 1 ครั้งครับ ส่วนโอซาซูน่านะครับ ยังไม่เคยชนะเลยนะครับ จากที่พบกันมานะครับ มาดูผลงานล่าสุด ของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 6 ประตูครับ และเสีย 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่านะครับ ชนะ 3 นะครับ แพ้ 3 ครับ ยิงได้ 7 ประตูครับ และเสีย 8 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด มาดูผลงานในบ้านครับ และนอกบ้านของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานในบ้านล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับ ชนะ 3 ครับ เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 7 ประตูครับ และเสีย 5 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโอซาซูน่านะครับ ชนะ 1 นะครับ เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 2 ประตู และเสีย 4 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด มาดูทัศนะในเกมนี้ของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ ผลงานโดยภาพรวมครับในช่วงหลังครับ ก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะ เกมในลีกในบ้านครับ เพราะเกม ลีกในบ้านครับฤดูกาลนี้ครับลงเล่นมาถึง 16 นัด ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เก็บชัยมาได้ 13 เกมด้วยกันครับ ขณะที่ทีมเยือนโอซาซูน่านะครับ ผลงานโดยภาพรวมช่วงหลังครับ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มช่วงหลังของเขาค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรนะครับ เพราะเกมในลีก 5 เกมหลังครับ พวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 3 แต้มด้วยกันนะครับ แต่ถ้าว่าเกมนี้นะครับโอซาซูน่าเองนะครับ จะต้องบุกมาเจอกับทีมจ่าฝูงของลีกครับ นอกจากชื่อชั้นและศักยภาพของทีมครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มภาพรวมลีกช่วงหลังที่ผ่านมานะครับ มองว่าจ่าฝูงของลีกอย่างบาร์เซโลนานะครับ ทำผลงานได้ดูโดดเด่นนะครับ ดูน่าเชื่อถือ ทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่านะครับโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้นะครับ ผมว่านะครับต่อบาร์เซโลนา น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเรามาดูในคู่สุดท้ายกันนะครับ คู่บิ๊กแมตช์ครับวันนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับพบกับเชลซีนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันที่เวลา ตีสองนะครับ เรามาดูสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ อาร์เซนอลนะครับชนะ 3 ครั้งนะครับ ส่วนเชลซีชนะ 2 ครั้งนะครับ ฟอร์มการเล่นล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับ ชนะ 2 ครับ เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ถึง 16 ประตูเลยนะครับ และเสีย 13 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับ ยังไม่ชนะเลยนะครับ เสมอ 1 นะครับ แพ้ 5 ยิงได้ 1 ประตูครับ และเสีย 9 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด มาดูผลงานการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านนะครับ ล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับ ยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ยิงได้ถึง 15 ประตู และเสีย 8 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับ ชนะ 1 นะครับ แพ้ 4 นะครับ ยิงได้ 3 ประตู และเสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด เรามาดูทัศนะในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูแผ่วลงไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะเกมในลีก 4 เกมหลังสุดนะครับ พวกเขาสะดุดนะครับ ไม่ชนะใครมาเลยนะครับ เป็นการเสมอ 3 แพ้ 1 และขณะที่ทีมเยือนเชลซีนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นนะครับ เพราะเกมในลีก 6 เกมหลังสุดครับ เป็นการเสมอ 2 แพ้ไปถึงกับ 4 เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับเชลซีเองนะครับต้องบุกมาเจอกับทีมจ่าฝูงของลีกที่ชื่อชั้นและศักยภาพ ภาพรวมก็ถือว่าไม่ได้ดูเป็นรองกันเท่าไหร่นะครับ และต้องบอกว่าเจ้าบ้านเองครับฟอร์มในลีกช่วงหลังผลงานก็ดูค่อนข้างแผ่วลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเทียบดูจากฟอร์มภาพรวมครับต้องบอกว่าจ่าฝูงของลีกอย่างอาร์เซนอลนะครับ ก็ยังค่อนข้างดูทรงดีกว่านะครับ และดูคาดหวังได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนในฤดูกาลนี้นะครับ มาตรฐานของพวกเขาครับดูตกไปเยอะครับทำให้เกมนี้ครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับจะกลับมาเดินหน้าเก็บ 3 แต้มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้นะครับ ผมว่าครับเลือกอยู่ฝั่งอาร์เซนอลนะครับเหมาะสมกว่านะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับท่านใดนะครับที่อยากเข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ